สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับบุ๊กกันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับบุ๊กจะพาทุกท่านนะครับมาดูในส่วนของตัวรถ city car นะครับราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ปีใหม่อยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูแล้วนะครับ ว่าเป็นรถอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ
Some days there's no one else who loves me like you used to.
คันนี้นะครับเป็นตัว Mitsubishi Mirage นั่นเองนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง GLS นะครับ สีแดงสดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือน เหมือนปลา ชนิดนึงแต่ผมก็นึกไม่ออกว่าเป็นปลาอะไรเนาะแต่สภาพโดยรวมของคันนี้ก็คือสวยฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage คันนี้มีในส่วนของตัวกันสาดรอบข้างด้วยนะครับ ของแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวเปิดประตูนะครับ นี่ก็เป็นกุญแจชาร์จ Immobilizing นะครับ สามารถกดปลดล็อกจากข้างประตูได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ดูภายในนะครับ ชิ้นส่วนด้านข้างนะครับ มีในส่วนของตัว push start ด้วยกระจกมองข้างสามารถปรับพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะครับ เรือนไมล์เห็นกันจะๆเลยนะนี่พวงมาลัย Airbag บวก เอ บี เอส ครับ แล้วก็จอแสดงผลตรงกลางนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ เป็นแบบขั้นบันไดอย่างนี้นั่นเอง ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะสี เทานะครับนี่ แล้วก็เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้ สี่สิบ หกสิบ นั่นเองนะครับนี่ พาดูโดยรอบกันก่อนนะครับ body เป็น body เดิมๆเลยนะครับ มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังด้วย แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดด้วยนั่นเองนะครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์ของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ ดูสภาพเบาะกันต่อนะ สภาพเบาะภายในนี่ เราจะมีการหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ป้องกันตัวโควิดด้วยนั่นเองนะครับนี่ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage นะครับเรียกได้ว่าสวยกันทีเดียวเลยนะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi นั่นเองนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ description นะครับหรือที่ status นั่นเองนะครับผมจะโพสต์รายละเอียดไว้แล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะแบบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดที่มากกว่า description นะครับก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์มาได้เลยครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณได้ add นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ